โอ้ยโหยโหยโหย
สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกนะครับกับช่องตุ่ดตู่พาเที่ยวนะครับหรือว่าช่อง YONGYUTH MEEMUANG นั่นเองนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เรามาประกอบตู้ซับ10นิ้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็วิธีการยึดแล้วก็วิธีการประกอบตู้นะครับชมกันเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับกับรถวีโก้นะครับเพื่อนไปติดตามรับชมกันเลยก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากเรานะครับในการเสนอคลิปต่อๆไปไปชมกันเลยครับ
โอ้ยโหยโหยโหย มา เพื่อนๆเปิดฝาก่อนนะตอนนี้นะ ครับเพื่อนๆเราก็เอาตู้ขึ้นแล้วนะนี่ ลักษณะตู้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆสวยๆเลยนะตู้พื้น10นิ้วนะมี10นิ้ว12นิ้วนะครับเพื่อนนี่ชะแวงออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม สุดยอดครับสวยแน่นอนครับเพื่อนๆระบบเราได้วางเสร็จนะเดี๋ยวจะรีวิวทีหลังอีกทีนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ยังไม่ได้เก็บของนะ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว โอเค ให้เห็นกันชัดๆครับ สวยครับรับรองเลยครับเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆครับ ว่ายึดตรงไหนบ้างเนาะ นี่ครับ ยึดตรงนี้1ตัว แล้วก็ฝั่งนี้1ตัว อย่างนี้นะ รูพอร์ตอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะ ตรงนี้1ตัวกลางพอร์ตเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยอย่างละตัว เนี่ย1ตัว2ตัว มาต่อมาเรามาใส่ดอกกันเฮ้ยต่อไปเรามาใส่ดอกกันไม่ พูดกลับกันนะครับเพื่อนๆนี่นะดอกเราอยู่ลักษณะอย่างนี้นะเฮ้ยไม่ใช่ครับอย่างนี้ อันนี้คว่ำลองดูเฉยๆนะ เขาบอกช่างอารมณ์ดีเขาบอกช่างอารมณ์ดี ก็จะพอดีเลยนะเพื่อนนะตัดทิ้งนิดเดียว ตัดทิ้งนิดเดียวเองเนี่ยเห็นปะสายซับเนี่ยF3 เนี่ย5 เมตรนะครับสำหรับ power ไว้ใต้เบาะนะแล้วตู้วางอย่างเงี้ยใช้5 เมตร F3 นะเพื่อนๆ F3 จะเป็นทองแดงแท้นะแล้วก็จะเป็นสายใหญ่ ไอ้สกรูที่เรายึดเมื่อกี้มันเป็นเกลียวหยาบครับเพื่อนๆยิ่งไขยิ่งขันมันยิ่งแน่นนะ ไม่หวานนะ มีบางค่ายนะเขาถึงก็ร้อยน็อตเลยนะเพื่อนๆร้อยน็อตเบอร์10เลยนะร้อยน็อตเบอร์10หรือเบอร์12ยาวเลยนะแล้วไปมุด ด้านใต้แล้วเขาก็ยึดกัน อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็เอาแล้วแต่ถนัด บวกลบบวกลบนะครับเพื่อนๆวันเดียวเสร็จครับ ชุดเล็กๆแบบนี้วันเดียวเสร็จครับเพื่อนๆ บวกนะเช็คก่อนดูก่อนนะบวกบวกโอเค ก็วางลงไปเลยครับ โหไม้ยังคมนะ <laughs> แล้วก็ยึด ดอทด้วยน็อตสกรู ยึดดอกด้วยน็อตสกรูครับเพื่อนๆ ต้องนำด้วยดอกสว่านก่อนนะครับ เพื่อนอีกคนเขาก็ถามว่าต้องนำด้วยน้ำดอกสว่านไหมนำครับเพื่อนๆนำ ต้องระวังนิดหนึ่งนะไอ้สว่านอาจจะล่อหน้าดอกได้ เวลาเราขันแบบเนี้ย อาจจะปิ้นไปล่อหน้าดอกได้ ก็ต้องระมัดระวังให้ดี ก็มือประคองไว้เงี้ยต้องมือบังไว้เงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันปิ้นไปล่อโดนัทได้นะ โอเคครับลมไม่รั่วครับถ้าลมรั่วเนี่ย มันจะกดยุบวาบวาบวาบเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูดฝุ่นกัน ดูดฝุ่นก่อนปิดฝา ยึดตู้ครับยึดตู้ ยึดฝาตู้ ตรงนี้ไม่มีแล้ว
มุมไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้ว นี่ครับ เบอร์อะไรครับเพื่อนๆ เบอร์อะไร เบอร์อะไรครับ นะ
8 คูณนิ้ว
8 คูณนิ้วครึ่งนะครับเพื่อนๆ8 คูณนิ้วครึ่ง นี่ เริ่มทำ10 โมงนะเพื่อนๆเริ่มทำ10 โมงนะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงละ ก็ใส่ดอก ยิงน็อตสกรูอยู่ครับเพื่อนๆยิงน็อตสกรูอยู่ นะ เดี๋ยวเลยนะครับเพื่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อนๆติดตั้งเครื่องเสียงข้างคาใดก็ถึงโอ๊ตมิวสิกซาวแหลมฉบังนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อนๆจังหวัดชลบุรี โทรสอบถามได้ครับว่าทำแบบนั้นแบบนี้ โทรมากลางวันดีกว่านะเพื่อนๆนะอย่ากลางคืนกลางคืนอาจจะไม่สะดวกนะครับกลางวัน กลางคืนก็ ช่างโอ๊ตอาจจะพักผ่อน
โทรได้ถึง4 ทุ่ม
โทรได้ถึง4 ทุ่มนะเพื่อนๆกลางคืนเวลายามวิกาลแล้วก็ขอพักผ่อนนะเพื่อนนะขอพักผ่อน ส่วนเฟซร้านก็โอ๊ตมิวสิกซาวครับ นี่นะครับเพื่อนแล้วก็ดูดฝุ่นดูดอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวลองเสียง ช่องลองเสียงอาจจะไม่ได้เปิดให้ฟังนะเพราะเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะเพื่อนๆนะ เพลงติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าจะเปิดให้เพื่อนๆฟังได้ไหม เพราะว่าบางเพลงก็ติดลิขสิทธิ์ก็ไม่สามารถเปิดให้เพื่อนๆฟังได้นะครับ เดี๋ยวเก็บเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเพื่อน เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ
เราก็ได้ประกอบตู้ซับ10 นิ้วรถวีโก้สำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำมาให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันเป็นตอนๆนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำเสนอต่อๆไปจากนี้นะครับเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับเพื่อนๆรอชมคลิปหน้าได้เลยบ๊ายบายสวัสดีครับ